อ๋อ
ผัดใหม่ๆร้อนๆทุกกระทะเลยครับผม
อืม
รับประกันถ้าได้ชิมรับประกัน ต้องถูกถูกใจแน่นอนลูกค้าครับ
เออโอ้น่าสนใจเลย
ครับ กระปุกหนึ่งระวังไม่พอนะครับกับกากหมูร้านนี้ก็ทำอร่อยลูกค้าจ๋า
อืม ผัดผัดผัดว่าหนึ่งกี่กี่กระทะนี่
วันวันนี้น่าจะมีประมาณสามประมาณสิบสิบกระทะ ประมาณสิบถึงสิบสิบสองกระทะครับ
โอ้
ครับ กระทะละสามโล
โห
ครับ เคยได้เยอะสุดที่นี่ประมาณ สิบสิบ สิบสี่กระทะ
อ๋อ
อันนี้เป็นไชโป๊ ไชโป๊จากสุรินทร์เป็นไชโป๊อบน้ำผึ้งอย่างดีนะลูกค้า
อืม ใช้โป๊ะอบน้ำผึ้ง
ไชโป๊อบน้ำผึ้งลูกค้า
ใช้เส้นมาหนึ่งกิโล
เส้นวันนี้เอามาสามสิบห้าโลครับ
โอ้โห
ที่นี่เคยได้เยอะสุดได้ผัดเส้นสี่สิบโล สี่สิบโลครับ
ไม่น้อยไม่น้อยนะน่ะ
ไม่น้อยลูกค้า
เยอะมากๆเลยนะครับ
เคยเยอะสุดที่นี่สี่ วันนี้ผมว่าสาม วันนี้ผมตั้งเป้าไว้ไว้สามสิบห้าโล
โอ้โห
น่าจะสบายสบาย
เออได้อยู่แล้วคนเยอะขนาดนี้
อีกประมาณสี่สี่กระทะก็หมดแล้วลูกค้า
โอ้ มาไกลๆแบบนี้คุ้มเลยเนาะ
ใช่ครับมันคุ้มค่าลูกค้าก็เลยมาก็เลยตัดสินใจมา
คุ้มนะ คุ้มคุ้มค่านะ เนอะ
บางบัวทองมานี่ไปกลับก็เกือบร้อยห้าสิบโลนะครับ
เออใช่ใช่มันไม่ใกล้นะ
น้ำนี้ก็จะเป็นน้ำน้ำเปล่าธรรมดาลูกค้าน้ำดื่มติดเครื่องกรองน้ำธรรมดานี่แหละครับ
อืม อ่ะ เอาไปครับจัดให้หน่อย เวลาก็จัดให้หน่อย
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการผัดผัดเส้นค่ะลูกลูกค้าก็จะ ผัดเส้นก็จะเป็นน้ำเปล่าทั่วๆไปเนี่ยค่ะผัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรรวนเหมือนรวนให้เส้นนุ่มก่อนนุ่มก่อนแล้วเราก็จะเติมตัวซอสน้ำมะขามที่มันเป็นสูตรของทางร้านเคี่ยวเองค่ะเป็นน้ำมะอันอันนี้เป็นน้ำมะขามแท้ๆเลยนะคะบางร้านอาจจะผสมน้ำส้มสายชูหรืออะไรอย่างนี้แต่ทางร้านเราใช้น้ำมะขามล้วนๆเลยลูกค้าค่ะเคี่ยวนานประมาณสองชั่วโมงกว่าจะได้น้ำมะขามตรงนี้ลงมาเดี๋ยว ดูได้เลยค่ะอันนี้ก็เป็นไชโป๊ก็เป็นไชโป๊ธรรมเอ่อเป็นไชโป๊
อบน้ำผึ้ง
อบน้ำผึ้งจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นเต้าหู้เหลืองทั่วๆไปเลยนะคะใช้น้ำมันพืช
อ่าเดี๋ยวฝากไว้ให้พี่เขาชิม
ค่ะ
ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้
<chuckles>
ครับ
สำหรับ
อยากให้อยากให้ลองชิมอ่ะพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สำหรับ อ่า ตรงนี้เราก็มีเป็นเป็นกากหมูเสิร์ฟมาค่ะเป็นเหมือนเป็นท็อปปิ้งกินเหมือนเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งสูตรโบราณอะไรเงี้ยที่จะกินแบบมีมีกากหมูด้วย
มาดิจ้าลูกค้าจ๋ากี่ห่อดีจ้า
ขายแยกค่ะขายขายเสริม
สั่งได้เลยลูกค้าจ๋าเอากี่ห่อจ้ะ
ลูกค้าที่ไม่ทานหมูก็สามารถทานผัดไทยเราได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ลงไปแล้วนี้เราขายแยกค่ะลูกค้า สำหรับของคุณพี่เพจชื่อช่องอะไรนะคะ
อ่าลืมเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวไทยแลนด์มา
ถ้าถ้าบอกว่ามาจากช่อง
ไทยแลนด์มา
ไทยไทยแลนด์มาร์เก็ตสิบห้าถ้าถ้าบอกว่ามาจากช่องนี้นะคะเชิญมาชิมผัดไทยได้เลยค่ะเดี๋ยวลดให้สิบ สิบเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้าค่ะ
ใจดีมาก
ค่ะ ของเราขายห่อละยี่สิบบาทค่ะที่นี่ตลาดพระสมุทรเจดีย์ค่ะจะมาแค่วันศุกร์วันเดียวค่ะลูกค้าเชิญมาชิมได้นะคะร้านเจ๊แอนผัดไทยอร่อยยินดีต้อนรับค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนี่ยค่ะนี้ใส่ใส่น้ำมะขามแล้ว
ส่วน ตลาดอื่นถ้าอยากอยากลองทานโทรมาสอบถามในเบอร์นี้ได้เลยลูกค้าครับ
อ๋อศูนย์ศูนย์เก้าศูนย์สามสองสี่ หนึ่งหกแปดแปดนะครับ
ครับ อันนี้เป็นสูตรสูตรน้ำมะขามเปรี้ยวเป็นน้ำซอสผัดไทยของสูตรของทางทางร้านร้านร้านของเราเองครับลูกค้า
อ๋อ
ครับผม ถ้าท่านผู้ชมอยู่ละแวกนี้เชิญแวะมาชิมได้ลูกค้า
น่าสนใจมาก อ่าลองลองลองนะถ้าถ้าอยู่ถ้าอยู่ใกล้ๆนะลอง
ครับ
ลองแวะมาชิมดูนะครับ
รับประกันความอร่อยเลยครับ
รับประกันนะครับ พ่อค้าขายมามามากี่ปีแล้วเนี่ย
ผมเริ่มขายประมาณปีนี้เข้าปีที่สามครับเข้าปีที่สาม
โอ้นานแล้วนี่สามปีแล้วอืม
ครับ
สามปีนี่ นานเหมือนกันนะสามปี
สูตรของเราจะเป็นเส้นมันจะเหนียวนุ่มลูกค้าครับ
อืม
รับประกันอร่อยถูกปากแน่นอนครับ
เนาะ น่ากินมากเลย
ครับ ตอนแรกๆมันจะดูฉ่ำๆแต่พอเดี๋ยวผมผัดไปสักพักหนึ่งให้มันเข้าเครื่องมันจะออกมาแบบนี้เลยครับลูกค้าครับ
อ๋อ
นี่มันเริ่มเข้าแล้วครับเมื่อกี้มันจะดูฉ่ำๆแต่อันนี้มันเริ่มเข้าแล้ว
ครับ
เราต้องพยายามกลับเส้นบ่อยๆเพราะว่าถ้าไม่กลับเดี๋ยวด้านล่างมันจะไหม้ครับเพราะว่าเราใช้ไฟที่อุณหภูมิสูงมากครับผม
ใช้เส้นกี่โลนี่หม้อหม้อนี่สามโลใช่ไหม
สามโลครับ
สามกิโลนะครับ
สามโล
สามโล
ประมาณ สี่สิบห้าห่อครับ กระทะหนึ่งสี่สิบห้าห่อ
สี่สิบห้าห่อ
ประมาณเก้าร้อยเก้าร้อยบาทต่อกระทะ ก็
แล้ววันหนึ่งได้สิบ
สองถึงสามกระทะ
<laughs>
ก็คูณเอาครับ
โอ้โหโอ้ได้เงินเยอะด้วยวันนี้
ใช่ครับมันเป็น เมื่อก่อนผมทำงานโรงงานครับแฟนผมเป็น เอช อาร์
อ๋อ
จบมาจากธรรมศาสตร์นนผมจบราชมงคลผมเป็นวิศวกร ครับใช่ครับ
วิศวกร
ใช่ครับผมวิศวกรไฟฟ้าเฮ้ยผมทำงานอยู่
เฮ้ย
แอล พี เอ็น ตรงนี้ครับ
ทำไมมามามาอย่างนี้
โรงงาน แอล พี เอ็น เนี่ยโรงงานเหล็กตรงนี้ครับแล้วช่วงโควิดเนี่ยผมก็เลยพากันลาออกมา
ครับ
ลาออกมาก็มาจับมาจับธุรกิจ ส่วนตัวครับแล้วพอมา มาทำแล้วมันรู้สึกสบายใจดีมันมันอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ค่าอ่ายังไงอะ เวลาส่วนตัวก็เยอะอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อ่า พวกเอาตรงคือรายได้ก็ดี อยู่เหมือนกันครับก็เลยตัดสินใจเต็มเต็มเดินหน้าเต็มตัวเลยครับ เป็นสูตรตามนี้จะเป็นสูตรของพ่อพ่อตาแม่ยายผม
อืม
ครับพ่อแม่แฟนเขาจะพ่อแม่ตาแฟนเขาจะถักขายอยู่ขายอยู่แล้วครับ ก็เลย เอาแบบจริงๆจังเลยครับ
โอ้โหจบวิศวกรเลยนะครับพ่อค้าเออ เดี๋ยวครับ ร้านนี้ขายดีมากคุณผู้ชม
แฟนผมก็จบมาจากธรรมศาสตร์ที่ลำปางครับจบสหวิทยาการจัดการเขาเขาเป็นฝ่ายบุคคลอยู่ที่โรงงานผมเจอกันที่โรงงานแล้วก็
อ๋อ ครับผม
ชอบพอกันแล้วก็เลยชักชวนกันออกมาทำธุรกิจส่วนตัวครับผม
โอ้มีแต่เรียนเรียนระดับสูงๆทั้งนั้นเลยนะ
ครับ เป็นเผื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมที่แบบ
เออนั่นเออ
ไม่กล้าตัดสินใจว่าถ้า เราต้องลองดูสักครั้งหนึ่งว่าเราทำที่จริงแล้วเราต้องทำได้ครับ ครับผม ให้ให้เป็นกำลังใจกับคนที่กำลังคิดจะจะต่อสู้กับอุปสรรคหลายๆอย่างครับผมว่า
ครับนะ
เราสามารถทำหลายๆอย่างได้ถ้าเราตั้งใจครับครับผม
โอ้แล้วแล้วจบวิศวกรด้วยนะพี่นะโอ้โหวิศว
ครับผม ครับ ผมจบจากราชมงคลครับผมจบวิศวกรจากราชมงคลวิทยาเขตสุรินทร์ครับผมจบจากสุรินทร์ครับ ทำงานอยู่เป็นวิศวกรวิศวกรอยู่ประมาณสองปีครับ แล้วก็ตัดสินใจ ออกมา ทำงานมาตลาดกันก็สนุกดีมีความสุขดีครับ <laughs> ก็รายได้ก็ดีด้วยแล้วก็
ได้ดีนะ
ครับ
มันมันมันสบายใจแล้วด้วยนะพี่นะ
ใช่ครับเป็นอ่าเป็นเหมือนเป็นนายตัวเองเนาะอย่างว่านะครับ ต้อง ยังไงดีแต่ผมจะพูดยังไงดีอะ <laughs> ครับผม ครับประมาณนี้ครับ
ยังมีหลายๆคนที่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 ยังยังยังไม่กล้าเรียนลูกเรียนสูงๆแล้วยังไม่กล้าเออยังไม่กล้านะ
ใช่ครับมีหลายคนที่ยังไม่กล้าตัดสินใจใช่ครับ คิดว่าเราจะทำไม่ได้ผมขอให้กำลังใจครับลองลองลงมือทำดู
บางบางทีอาจอาจอาจจะอายเพื่อนๆอายญาติญาติบางทีทำใหม่ๆนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
เรียนมาสูงๆก็อาจจะอาย
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วรายได้ดีไม่ไม่ใช่ธรรมดานะ
ใช่ครับรายได้ดีครับเป็นนายตัวเองด้วยครับ
รายได้ดีด้วย
ตอนแรกมันก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างอย่าไปท้อครับผม
ครับ
ครับ ความหวัง อ่าความสามารถของเรามัน ความพยายามมันอยู่ที่ความพยายามอดทนเอาครับ ไม่นานเกินรอสำเร็จแน่นอน
โอ้เป็นข้อคิดที่ดีมากๆคุณผู้ชมเนาะ
ครับผม
เนาะข้อคิดที่ดีมากๆเลย
ครับ อ๋อผมก็ลูกค้าเยอะแบบนี้ทุกตลาดแหละครับผมขายตอนนี้ผมขายห้าห้าวันต่ออาทิตย์ ครับผมผมก็หยุดสองวันอยู่กับลูกอยู่กับไอ้เงี้ย
อ๋อสองสองโอ้หยุดสองวันเลยนะ
ใช่ครับตอนนี้ผมหยุดสองวันครับ
สองวันก็ดีแล้วจะได้อยู่กับครอบครัวได้ลูกด้วยนะเราเรามีเวลา
ใช่อยู่กับครอบครัวครับผมมีลูกตอนนี้ลูกผมเจ็ดเดือนแล้วครับ มีลูกเล็กเจ็ดเดือนก็ยังอยู่ด้วยกันแต่ว่าตอนนี้น้องน้อง น้องของแฟนเลี้ยงอยู่ไงครับเป็น ยังไงอะเป็นแนวทางให้คนที่ <laughs> เนาะตัด อ่ายังไง คนที่อยากจะลองครับผมอยากจะลองออกมา ทำธุรกิจส่วนตัวลองดูครับผมอะไรก็ ทำแล้วเรามีความสุขทำไปเลยครับ ถ้าประสบความสำเร็จมันก็เป็นอาชีพของเราตอนต่อไปได้ครับผม ครับ สู้ๆครับ
ทุกทุกอาชีพรวยได้นะบางทีเราเปิดเป็นแฟรนไชส์เป็นอะไรก็ได้นะอนาคตจริงๆไหมล่ะเนาะ
กำลังพัฒนาครับ
นะเออ
ถ้าสนใจ อ่าใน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 เพจเรามีอยู่แต่ว่าแฟนผมช่วงนี้ไม่ค่อยอัปเดตเพราะว่ามีลูกน้อยอยู่ครับผม แต่แฟรนไชส์คิดกันอยู่ครับลูกค้าเร็วๆนี้ครับ
นั่นน่ะ
ครับถ้าเกิดว่ามีลูกค้า มีท่านผู้ชมท่านไหนสนใจอะไรยังไงโทรมาคุยกันได้ครับมีเบอร์โทร
อยากเรียนสูตรอยากอะไรประมาณนี้ได้หมดนะ
ใช่ครับกับหมูอะไรถ้าจะทำแฟรนไชส์ขายเร็วๆนี้ลูกค้าครับ
ขายดีมากคุณผู้ชมอืม ขายดีมาก
ลูกค้าก็จะเข้ามาเรื่อยๆแบบนี้ครับ
ๆเออลูกค้ามีเรื่อยๆนะมีเยอะด้วย
ช่วงเลิกงานก็จะเยอะหน่อยครับ
ใช่ ครับผม
ถ้าท่านผู้ชมสนถ้าท่านผู้ชมสนใจโทรมาคุยกันได้ครับท่านผู้ชม เผื่อว่า ยังไงอ่ะจะบอกยังไงดีเผื่อเป็นแนวทางได้ลูกค้าเอ่อเผื่อท่านผู้ชมต้องการปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยโทรมาคุยกันได้ครับลูกค้า
มีมีแก๊ปมีอะไรไหมมีมีมีสั่งแก๊ปพวกพวก
อ่า
ยังยังนะ
ไม่ได้ทำแล้วครับตอนนี้ครับครับผม มันไม่ได้อยู่เป็นที่ก็เลยไม่ได้ทำครับ
เออใช่ใช่ใช่ อันนี้คุณผู้ชมก็ลองลองอยู่ใกล้ๆลองมาลองมาชิมซื้อไปชมชิมก่อนดูนะ
ครับ
อ่า
รับประกันต้องถูกอกถูกใจแน่นอนครับ
รับประกันเลยนะครับร้านน่าสนใจมากนะคุณผู้ชม อ่า
ถ้ามาจากช่องของ
ลดอีก ลดสิบเปอร์เซ็นต์
อันนี้บอกว่ามาจากช่องของ อ่า Thailand Market ครับผม
ครับผม
เดี๋ยวทางเราลดให้สิบเปอร์เซ็นต์ครับลูกค้า
สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโอ้ใจดีมาก